สวัสดีค่ะทุกคน พาวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับพาวาในช่อง Pajanina ของไปอีกเหมือนเดิม ตื่นนอนแล้วจ้ะ เช้ามาก กี่โมงแล้ว ตอนนี้ 7 โมง 28 ของเวลาประเทศไทย พอตื่นตั้งแต่น่าจะ 6 โมงครึ่ง ไปตื่นไปใส่บาตรมาแล้วเรียบร้อยนู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิม โอ้ย <laughs> ก็เลยตอนแรกว่าจะกลับไปนอนต่อ เมื่อคืนนอนตี 3 ตี 3 ตื่น 6 โมงครึ่ง เอาสิ ไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหน ดี นั่นเด ถ้านั่งทำร้านไอ้นี่เนาะ ที่แพรจะบอกว่าแพรจะขายกับข้าว แพรก็โพสต์รูปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ได้เปิดนะ ก็คือว่าเดี๋ยวรอของมาครบนู่นนี่นั่นก่อน แล้วก็ แต่ว่าทำลงรูปลงอะไรไว้เรียบร้อยเลยทุกคน ก็นั่นแหละ ที่นี่ก็เลยจะมานั่งเม้าท์มอยกับทุกคน แบบ จะนั่งเม้าท์มอยหรือจะนอนเม้าท์มอยดี นั่งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะโดนด่าอีก เหมือนแบบว่า มึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยจะมานั่งเม้าท์มอย อันดับแรกเนาะ แก้ข่าวให้คุณชายก่อน คุณชายคืออะไรรู้ไหม ถามว่าคุณชายไปไหน ไปทำงานแล้วเนาะ 7 โมงนางไปตั้งแต่นั่นแหละ 6 โมงครึ่ง ใส่บาตรเสร็จนางก็ไปเลยจ้ะ นางตื่นแต่เช้าทุกวัน เป็นอย่างนี้ตลอด ไม่มีวันหยุด เดี๋ยวนางบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเรามาทำกับข้าวกันเนาะ มีกุ้งฝอยมาจากบ้านแม่ แต่ใครเห็นเมื่อวานนี้ก็คือแพรไปงานวันเกิดหลานมาเนี่ย ที่กลับมานั่งหิวข้าวอยู่หน้าบ้านเมื่อเช้า เมื่อคืนนี่เนาะ ที่แพรไลฟ์สดไปแป๊บหนึ่ง ได้ก็เลยแวะไปบ้านแม่แป๊บหนึ่ง ก็เลยได้กุ้งฝอยคุณนายดวงมา แล้วก็ได้แกงขี้เหล็กของแม่คุณชายมา แล้วก็แม่คุณชายทำอะไรนะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีหน่อไม้ มีพริกแกงอะไรนั่นแหละ มาให้ตั้งหลายอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้าแพรจะถ่ายให้ดู แกห่ออะไรให้มาดึง คือเห็นลูกไปนี่แบบแฮปปี้มากอะ เห็นลูกไปนี่แบบแฮปปี้มาก แต่ว่าแพรกับคุณชายเมื่อก่อนอะไปบ่อย ตอนบ่ายๆแวบไป ไปดูต้นไม้นะ เพราะว่าแพรปลูกต้นไม้ไว้อยู่กับที่ดินของแม่ นั่นแหละ ไปดูต้นไม้ด้วย ไปเอาคนงานไปทำรุ่นอะไรอย่างงี้ด้วย ก็ได้ไปบ่อย แต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ไป นะ เป็นเดือนกว่าแล้วมั้ง ที่นั่นเดือนกว่าแหละที่ไม่ได้ไปกินข้าวกับแม่เลย ก็ไม่ค่อยได้แวะไปหาคุณนายดวง ก็ไม่ค่อยได้แวะไป เพราะว่าไม่ได้ไปทางนั่นอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นแหละ ก็เลยเห็นลูกไปก็แบบดีใจ เอานู่นเอานี่ให้ แล้วลูกแบบชอบกินแกงขี้เหล็กไง เวลาไม่ได้ไปเนี่ยนานที เรียกว่าอะไร เวลาแบบเป็นเดือนไม่ได้ไปเนี่ย แกก็ทำฝากห่อฝากน้องชายคุณชายมา แต่ว่าอันนี้ไปแกจะต้มไว้ แกรู้ว่าโทรไปบอกแกตั้งแต่วัน น่าจะวันพฤหัสวันศุกร์มั้ง ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยอะไรเงี้ย แกก็หาขี้เหล็กไว้รอ ต้มไว้รอ เมื่อวานก็ถามว่า เอาไปแกงบ้านหรือว่าให้แม่แกงเลยล่ะ แกก็บอกว่าอะไรแต่แกก็บอก เออ เดี๋ยวแม่แกงเลยก็ได้ เออ แกก็แกงให้เลย ผ่ามะพร้าวเรียบร้อย นู่นนี่นั่น จัดการจ้ะ นั่นแหละ เออ มาเข้าเรื่อง ก็คือแพรจะมาแก้ข่าวให้คุณชายว่า มีแบบว่าคอมเมนต์เนาะ ถามแพรว่า เออ คุณชายเขาอายุขนาดนี้แล้วเขาไม่เคยแต่งงานมาก่อนนี้ หรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วบางคอมเมนต์ก็เข้าใจว่าน้องกิ๊กคนที่แพรว่าเป็นลูกอ่ะ เข้าใจว่าเป็นลูกคุณชายจริงๆ อะไรเงี้ย แพรก็จะมาบอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะ ก็คือน้องกิ๊กคนที่ผมแดงๆ ที่ว่าไปอยู่กับเรากินข้าวกับเราไปไหนมาไหนกับเราเนี่ย อันนั้นคือเป็นน้องข้างบ้าน บ้านตรงข้าม เออ น้องบ้านตรงข้ามจ้ะ ซึ่งนางมีแฟนเป็นทหารอยู่นี่เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนแบบนางกำลังมีปัญหากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นางก็เลยไม่ค่อย แฟนนางก็เลยไปอยู่บ้านนาย ก็เลยเป็นนั้นว่านางอะก็มาอยู่กับแพร แบบว่ามากินข้าวกับแพรอะไรเงี้ย จนแพรแบบว่า เออ เป็นลูกแล้วถึงเวลาก็โทรเรียกกินข้าวอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ใช่ลูกคุณชายนะ <laughs> ทุกคน ก็คืออยู่ด้วยกัน แพรก็ทำกับข้าว เพราะแพรเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว ทำก็เยอะๆ อย่างเงี้ย บางวันคุณชายทำเนี่ย คุณชายก็ทำแบบว่าเยอะๆ แล้วก็เรียกนางมากิน กินด้วยกัน บางวันกินหมูกระทะหน้าบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าเพชรจะอยู่แต่บ้านใช่ไหมล่ะ ตอนเย็นเพชรขายของ พวกขายเบียร์ ขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เพชรก็เลยแบบก็อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยจ้ะ เหมือนนางเลิกงานมา 6 โมง แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่นางเอามอเตอร์ไซค์เพชรไปทำงาน เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นางจอดอยู่บ้านน้านางอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย นางก็ไม่มีรถไปทำงาน นางก็เอารถแพรไปทำงาน ก็เลยดูเหมือนแบบว่า เห็นนางเอารถไปนู่นนี่นั่นก็คิดว่า เออ ลูกคุณชายอะไรเงี้ย แบบว่าหลาย มีคนคอมเมนต์ด้วย แล้วก็มีคนส่ง direct message มาถาม ว่า โอ้ ลูกสาวคุณชายโตขนาดนั้น เขาแบบว่าเขามีเมียตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่จริงๆ เขาไม่ใช่ลูกคุณชาย แล้วคุณชายนี่ไม่มีลูกติดจ้ะ ไม่มี ยังไม่เคยมีลูก นั่นแหละ แต่กับน้องก็คือสนิทสนมกัน อยู่กินข้าวอะไรด้วยกันเนาะ นางไม่เคยมีลูก ถามว่านางเคยแต่งงานมาก่อนไหม นางยังไม่เคยเข้าพิธีแต่งงานแบบอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่านางเคยแบบอยู่กินกับผู้หญิง แต่ว่าเขาก็เสียไปแล้วแหละ ก็คือเขาป่วยแหละจ้ะ เออ แล้วเขาก็เสียไปแล้ว นางก็เลยครองเป็นผู้ชายโสด ถามว่าไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยจดทะเบียนกับใคร ก็นั่นแหละ ก็แปลว่าก็ยังไม่จดเนาะ เพราะว่าเราก็ยังบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่นะ ตอนนี้ เราเป็นเพื่อนกัน ถามว่า เขาเรียกว่าอะไร ก็อยู่กันแบบเพื่อนน่ะจ้ะ ช่วยกันทำกับข้าว กินข้าว ไปไหนมาไหนด้วยกัน ปรึกษาหารือกัน นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแพรว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวมาก เพราะว่าเราไม่อยากมาโฟกัสว่า เฮ้ย เธอเป็นแฟนฉันนะ หรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ ก็คือให้อิสระกันในการใช้ชีวิตเนาะ แต่ถามว่ามีแบบมีหวงไหม มีหึงไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า แต่นางเป็นคนที่ว่าถ้าจะไปไหนหรืออะไรเงี้ย บอกนะนางพาไป เรียกว่าห่วงมากกว่า นางเป็นคนที่ไม่ชอบให้ไปขับรถ เพราะว่าหนึ่งคือแพรไม่ได้อยู่เมืองไทยนานใช่ไหม ไปไหนมาไหนแพรก็ไม่ค่อยรู้ทาง คือบางทีจนแพรมาอยู่นี่นะ จนนานนะกว่าแพรจะจำทางได้อะ GPS นะ นั่นแหละ แต่ถามว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่เรารับรู้ไหม ก็รับรู้ทั้งสองฝ่ายจ้ะ ก็นั่นแหละว่าอยู่นี่อะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าพ่อแม่โอเคเหรอแพรที่มึงอยู่เมืองนอก แบบชีวิตมึงยังกับนางฟ้า แล้วมึงกลับมาอยู่เมืองไทย มึงต้องมานู่นนี่นั่น ทำงาน ต้องมาใช้ มาอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ ตอนแรกๆ เขาก็ไม่ได้โอเคหรอกจ้ะ เอาจริงๆ แต่ว่าพออยู่ๆ ไปเขาเห็นว่า เออ เราอยู่แล้วเรามีความสุขเนาะ เราแฮปปี้ เออ แกก็เลยบ่นไปก็ไม่มีประโยชน์ จะมานั่งโกรธมานั่งทิฐิก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย แกก็เลย อันนี้ นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ แค่นั้น ถามว่า โอเคจริงๆ เหรอแพร มึงมาใช้ชีวิตแบบนี้ แพรไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ ชีวิตที่แพรมาอยู่เนี่ย ก็คือแพรมีความสุขดี ชีวิตดี แพรว่าแพรมั่นคง มั่นคงในที่นี้หมายถึงว่า ปัจจัยสี่ในชีวิตแพรไม่ขาดอะไรเลย แพรมีข้าวกิน แพรมีที่อยู่อาศัย แพรมีอะไรนะ รักษาพยาบาล นู่นนี่นั่น แพรมีทุกอย่างเรียบแล้วอะไรเงี้ย แล้วแพรก็มีคนที่เป็นห่วงแพร วันที่แพรไม่สบาย ก็มีเขาดูแล วันที่แพรไม่สบายใจ ก็มีเขาคอยปลอบใจ คอยอยู่ข้างๆ อะไรเงี้ย วันที่แพรแบบต้องการคำปรึกษา เขาก็อยู่ให้คำปรึกษา ก็เลยเป็นนั้นว่าแพรโอเคกับตรงเนี้ย อะไรแบบนั้น นั่นแหละ มาเล่าให้ฟัง มาพูดให้ฟัง แล้วก็จะกลับไปนอนต่อแล้ว เพราะว่ามันเช้าเหลือเกิน 7 โมงกว่า ปกติแพรไม่ตื่นเช้าขนาดนี้ เอา 6 โมงครึ่ง เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันพระเนอะ ใช่ไหม วันนี้หรือเมื่อวาน แพรไม่แน่ใจเด้อ อย่าด่าแพรเด้อ ไอ้นี่ไง แพรก็เลยพูดเมื่อคืนว่าแพรอยากใส่บาตร เพราะว่าจะมีหลวงพ่อเดินผ่านหน้าบ้านทุกเช้าเนาะ นางก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลุก แต่ว่าห้ามโวยวายนางนะ เวลานางปลุก เพราะว่าแพรเป็นคนที่ เวลาแพรนอนแล้วแพรจะไม่ชอบให้ใครมากวน แค่นั้นแหละ แต่ว่าวันนี้อยากตื่นอยากใส่บาตรจริงๆ ก็เลย โอเค ตื่นไปใส่บาตรเรียบร้อย วันนี้เอาบุญมาฝากทุกคนด้วย นั่นแหละจ้ะ ก็เลย เดี๋ยวแพรขอกลับไปนอนต่อก่อน ไปแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวกลับมาตื่นมาเจอกันคลิปหน้า ทำกับข้าวกับคุณชาย คุณชายจะทอดกุ้งให้กิน น่าจะทอดกุ้ง แล้วก็แม่ห่อฟักทองมาให้ด้วยเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า ไปทำกับข้าวกับคุณชายกัน ไปแหละ คลิปนี้ บ๊ายบายจ้า สวัสดี